สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ หน้าสยามนครินทร์นะครับ นี่ครับมีโอกาสได้มาครับ มีต้นไม้สวยๆนะครับ นี่ เขากำลังสร้างใหม่ครับ ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมอยากจะให้ดูครับนี่ครับ ต้นมะฮอกกานีครับมะฮอกกานีครับ นี่ครับ หาดใหญ่ผมว่าน่าจะปลูกเยอะๆนะครับ เพราะว่าต้นมะฮอกกานีชนิดนี้เป็นมะฮอกกานีพันธุ์ใบใหญ่โตเร็ว แล้วก็ระบบรากก็จะไม่ทำลายโครงสร้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ เรามีโครงการเอาเสาไฟออกแล้วทำไมเราถึงไม่เอาต้นไม้ชนิดนี้ครับ มาฝังลงไปใน หลุมเสาไฟเลยครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ต้นมะฮอกกานีนะครับ ผมอยากจะให้ปลูกจริง ๆ ครับ หาดใหญ่จะได้มีความร่มรื่น โดยเฉพาะพวกสาย1สาย2สาย3เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้ยืนถ่ายเลยครับ คนมองเยอะแยะเลย <laughs> โอเคครับ นี่ฟุตบาทก็ เรามาดูครับต้นมะฮอกกานีครับนี่ต้นก็ไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่าโตเร็ว แล้วก็ระบบรากก็ไม่ได้ทำลายโครงสร้างครับ น่าจะปลูกครับ นี่ สาย1สาย2สาย3น่าจะปลูกครับจะได้ร่มรื่นจะได้มีความสวยงามครับ โอเคครับ สวัสดีครับ